สวัสดีครับ พบกับ Anews Time วันพุธที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ หลังจากที่แอดมินได้จัดรายการคุยข่าวชาวบ้านเป็นรายการสดจบลงไปแล้วนะครับ ก็มานั่งฟังนายกรัฐมนตรีแถลงข่าว แล้วก็ทางด้านของรองสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา แล้วก็นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีคลังรวมถึงเลขาธิการสภาพัฒน์ได้แถลงข่าวต่อจากนายกนะครับ ก็ขอสรุป ใจความที่เกี่ยวข้องกับ มติคณะรัฐมนตรีวันนี้นะครับ เพื่อสร้างความเข้าใจที่ตรงกันของพี่น้องประชาชนที่รอคอยการช่วยเหลือเยียวยาจากภาครัฐอยู่นะครับ แต่ว่าก็เพิ่มเติมแล้วก็ชัดเจนไม่มากนะครับ หลังจากที่ผมได้จัดรายการสดไป ก็เอาเป็นว่า สอง กลุ่มใหญ่นะครับ ที่อยู่ในมาตรการเยียวยารอบที่สองนะครับ ตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้น วันนี้มติคณะรัฐมนตรีก็ขยายเพิ่มไปอีก สอง เดือนนะครับ นั่นก็คือการ เพิ่มวงเงินให้กับคนที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะ ย้ำนะครับ คนที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหน ซึ่งรายละเอียดนั้นยังไม่ได้กำหนดออกมาว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ คำว่าทุกกลุ่มนั้นก็คือไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตัง กลุ่มที่ได้รับสิทธิ์ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนะครับ กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ทั้งหมดนี้ ก็จะได้รับรวมกันเนี่ยอยู่ที่คนละ สองพัน บาทนะครับ จะได้รับเงินอีกคนละ สองพัน บาท จากเดิมที่ได้คนละ เจ็ดพัน การเยียวยารอบสอง สองพัน บาทนี้นะครับ ทางภาครัฐจะโอนเป็นรายสัปดาห์ สัปดาห์ละ หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็สามารถสะสมเอาไว้ใช้ได้ถึง สามสิบ มิถุนายนนะครับ นี่คือ โครงการเราชนะ ผมใช้คำว่าเราชนะเฟสสอง ซึ่งวงเงินที่ใช้อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท เกี่ยวกับกลุ่มนี้นะครับ ในกรอบสิทธิ์ของผู้ที่จะได้รับเนี่ยประมาณ สามสิบสองจุดเก้า ล้านคนนะครับ ตัวเลขกลมๆ ส่วนอีกหนึ่งโครงการที่ได้รับการเพิ่มวงเงินเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือกลุ่มมสามสิบสามเรารักกันนะครับ เก้าล้าน เก้าจุดสองเจ็ด ล้านนะครับ ก็คือ เก้าล้านสองแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ก็เกือบเกือบจะ สิบ ล้านคนนะครับ สำหรับผู้ประกันตน ก็จะได้รับเพิ่มอีกรายละ สองพัน บาทเช่นเดียวกันนะครับ จากเดิมที่เคยได้ สี่พัน ใครที่ได้รับสิทธิ์อยู่แล้วก็ได้รับเพิ่ม นะครับ ก็จะโอนเป็นรายสัปดาห์เหมือนกันครับ สัปดาห์ละ หนึ่งพัน สอง สัปดาห์ แล้วก็สามารถ ใช้สะสมได้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในส่วนของวงเงินของมสามสิบสาม ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ใช้อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ แล้วก็ สอง โครงการนะครับ ทั้งเราชนะ แล้วก็มสามสิบสาม เรารักกันเฟสสองนะครับ ผมใช้คำว่าเฟสสองเนี่ย ใช้วงเงินรวมกันอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นห้าพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ คำถามครับที่พี่น้องประชาชนหลายคนรอคอยก็คือแล้วจะโอนเงินวันไหน นะครับวันนี้ทั้งนายกทั้งรองโฆษกรัฐมนตรีคลังเลขาธิการสภาพัฒน์ก็พูดเหมือนกันครับ ให้หน่วยงานต้นสังกัดนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลังกระทรวงพมมหาดไทยเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีภายในสัปดาห์หน้าก็คือวันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ครับก็คงจะเป็นไปตามที่ผมคาดในรายการสดที่ผมบอกว่า ถ้าจะโอนแล้วก็ให้ทันใช้เนี่ยก็คงจะไม่เกินช่วงกลางเดือนนะครับก็อาจจะเป็นสัปดาห์ที่สาม นะครับสัปดาห์ที่สามของเดือนพฤษภาคมก็คือเริ่มวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับตอนนี้เรารู้แล้วว่าโครงการเราชนะ โครงการเรามสามสิบสามเรารักกัน ได้ทุกคนนะครับคนที่เคยได้ในรอบที่แล้วก็จะได้ทุกคนได้เพิ่มอีกคนละ สองพัน บาทโอนเป็นรายสัปดาห์สัปดาห์ละ หนึ่งพัน สะสมใช้ได้ถึง สามสิบ มิถุนายนส่วนวันที่โอนแน่ๆว่าจะโอนเข้าแอปเป๋าตังวันไหนโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันไหนโอนเข้าบัตรประชาชนวันไหน รอมติคณะรัฐมนตรีวันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม จึงมาแจ้งให้ทราบเกี่ยวกับกลุ่มดังกล่าวขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารจาก Anews Time อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ เป็นวิทยาทานให้กับท่านอื่นๆต่อไปกลับมาพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ